มาเซชิมาเยบอกซี่ชุบอะไรยาบอกโตชุบอะไรยามายาเซชิมาเซียมาเซมาชามาคาซาชิมายาเซชาเอมาเซยาฮ่าฮ่าฮ่าเออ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 เชื่อมายาเชื่อมาเซชามายามายามายามาเลยมายามาเลยมายามาเซเชื่อมายาฮาเซเชื่อมายามาเชื่อมายาเชื่อเอโชมายามาเซเออเออเออ อ่าอ่าอ่าวางวางวางก่อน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 อ่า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 เออเออเอออ่าอ่าอ่าเอาเซมาเชมาเซเชมายามาเชมาเซมาเซียเซียมาเซียมา อืมอืมเซียมาเชมายาเซีย องค์พระแม่กาลีครับก็พอเปิดยานไปแล้วก็ให้มาให้หนูใหม่มานี่นะครับอ่าให้น้องใหม่มา มานำอัญเชิญท่านลงที่มามาที่หุ่นนะครับมาบูชาครับแทนที่ ก็จะได้ น้องก็จะได้นิ่งขึ้นเพราะว่าไม่มีไม่มีหุ่นให้ให้ให้ท่านมามา มามาเนี่ยมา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 อยู่อย่างเนี้ยก็ ไปไหนมาไหนเนี่ยใครก็จะลงลงลงให้ท่านอยู่อย่างนี้อืมถือ เอาอีกแล้วไปบอกแล้วจ้ะ เอาอีกแล้วใช่ป่ะ เชื่อเชื่อเชื่อ ขออัญเชิญ พระแม่กาลี ที่ยานที่อยู่ในตัวหนูใหม่นะ ลงมาอยู่ในหุ่นนี้ เพื่อที่ให้หนูใหม่ บูชาได้ถูกต้องตามที่ท่านต้องการ คิดอะไรคิดดีทำดี ไม่ไม่ทำผิดกับคนอื่นไม่ทำร้ายตัวเองแค่นั้น ไม่จ้องที่จะไปเอารัดเอาเปรียบใคร เลิกยุ่งสักทีกับเรื่องของคนอื่นนะท่านบอกมาอย่างนี้นะแล้วเราแล้วเราจะให้หนู มีความสุขในชีวิตในหน้าที่การงาน นับตั้งแต่บัดนี้เทินสิชิมายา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 มาสิชิมายาสิชิมแม่กาลีนะแม่กาลีแม่กาลีเกบากาลโซโมโกเลกาเซบากาชิบากาลีหุบากาเซยามากาชิยามายามายาเซชิมายาโอยามาเซอ่ะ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 โอเครับไปรับไปเออเออเออชิมายาชิมายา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 ชิมากาเซชิม ยา เจ้า อืมเชื่อสิแม่นะพาล่างนะพาล่างนะนำนำช่วยคนทำบุญช่วยกันนะมีความสุขนะเชื่อบ่เสียเชื่อมายาพ่อพ่อพ่อแม่พ่อเชื่อบ่เสียเชื่อ เออจบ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 เสียเสียไปแล้วเออ จบ สวยว่าไม่เท่ว่ะ อ่า
ขนลุก
คนลุกสิครับคุณก็คุณมีองค์เดียวกันนะฮะก็ น้องใหม่เข้ามาที่ตำหนักก็ศรัทธากัน น้องใหม่เองนี่บ้านเขาบ้านบ้านบ้านน้องใหม่เองไปรับส่งแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ น้องใหม่เองก็ไม่เคยลงที่ไหนมาเลยใช่ป่ะแต่มาที่นี่คือที่นี่นะคือศรัทธากันแค่นี้ครับ
ไม่ หลบหลายรอบแล้ว
ลงหลายรอบแล้วก็เป็น
แล้วก็หลบหลายรอบด้วยไม่เข้ามา
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอาเขาหน่อย เดี๋ยวเพราะเพราะตอนนี้กำลังกำลังไปไกลแล้วผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า สิ่งที่มองไม่เห็นตรงนี้มันมีอยู่จริงอยู่แล้วครับคนที่เขาเชื่อที่เขาอะไรเขาก็รู้ของเขาในใจของเขาเขาก็ไม่นั่งบอกเป็นผมหรอกแต่ผมมันบ้าเฮียผมมันบ้าคือผมไม่สนครับเรื่องจริงเรื่องจริงร้อยวันพันปีมันก็เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายแค่นี้ครับคิดดีทำดีมันจะมันจะชิบหายให้มันรู้ไปขอบคุณครับ เอฟ ซี เอาเอาก่อนเออจบจบเดี๋ยวนี้ อ่าเรื่องสิ อืม เอาถือไว้ลูก ตามมาแล้วนะเสี่ยวเสี่ยวเชื่อมาเสี่ยวเชื่อมายามาเสี่ยวเชื่อมาเสี่ยวเชื่อรอยมาเชื่อมาเยมาเสี่ยมาฮิซีเดมาชีดายาโกซี่อ่ะโหมาล้างกันที่ไปชิมอะไรมาเขาโตเลยเชื่อมาหล่อสูมาชาอะไรมาเสี่ยชิมาอะไรเชื่อมาเยอะเราไปอ่ะที่เชื่อมาอะไรมาเสี่ยโหมาเสี่ยชิมาลาตาอะไรมาก็อะไรเชื่อโม่เลยมาก็เสี่ยเฮ้มาซาอะไรยาปาลาชามาก็ชิมาเยมาเสี่ยเชื่อมาอะไรโอมาเชื่อมาโอมาซาชามาโอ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 มาเชื่อมายามาเชื่อมายามาเชื่อมาเสี่ยชิมายามายามาอะไรมาชิมาเสี่ยชิมาเสี่ยเชื่อโอมาเสี่ยมาซามาชิมาอะไรมาก็เสี่ยเห็มาโซยมาเสี่ยเห็มากาชีเปล่าโซยโหมาเอาเลยชิมาอะไรเสี่ยชิมายามาเสี่ยชิมายามาเสี่ยชิมายามาชิมายามายามาชิมาโอมาเสี่ยมาชามาชามาชามาเสี่ยมามาซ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 าเชปาซาชามา เฮ้มาเสี่ยชิมายามายามาเลยมายามาเลยมายามายามาเลยมาเสี่ยชิมาเลยบอกคนที่ชิมาเลยมาก็โตชิมายามายาเสี่ยชิมาเลยมาเสี่ยชามาคาซาชิมายาเสี่ยชาเฮ้มาเสี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเออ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 ชิมายาชิมาเสี่ยชิมายามายามายามาเลยมายามาเลยมายามาเสี่ยชิมายาเสี่ยชิมายามาชิมายาเสี่ยเฮ้โชมายามาเสี่ยเออเออเออ อ่าอ่าอ่า วางวางวางก่อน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 อ่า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 เออเออเอออ่าอ่าอ่าเอาเสียมาเสียมาเสียเชื่อมายามาเชื่อมาเสียมาเสียเสียมาเสียมา อืมอืมเสียมาเชื่อมาเสียเสีย พอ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 นะองค์แม่พอก่อนนะเชื่อมาเสียเชื่อมา อืมอืม พอ อืม นั่งข้างบนเลยหนูใหม่อ่ะ หนูใหม่อ่ะหนูใหม่ต้อง ต้องจิตแข็งนะต้องนิ่งกว่านี้นะเดี๋ยวไปที่นงที่ไหนไปอะไรผ่านตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวลงเดี๋ยวกลายเป็นลงส่งเดชไปเพราะว่าแม่เขาแรงนะรู้เปล่าเนี่ยเอาเดี๋ยวค่อยเชิญแม่เลยนะถือไว้นะไม่มีหรอกไม่ให้ลงแล้วไม่ให้ประชุมประเสียนะเดี๋ยวเชิญประเสียเชิญบอกท่านข้างในบอกว่าเนี่ยขอ ขอทำภารกิจก่อนนะร่างกายหนูไม่ค่อยสบายนะเชิญประเสียเชิญบอกเขาแค่นั้นแหละขอให้มาแบบพอดีพอดีนะเชิญประเสีย ขันนี้พูดตามตานะ ขันนี้
ขันนี้
ข้าพเจ้าชื่ออะไรว่าไป
ข้าพเจ้านางสาวกัลยา ใจอารี
อายุเท่าไหร่
สามสิบสามย่างสามสี่
เออเกิดวันอะไรลูก
เกิดวันพฤหัสที่ยี่สิบห้า
เออ เออ
สองห้าสามหนึ่ง
เออขอพักขัน
ขอพักขัน
เพื่อการดำรงชีพ
เพื่อการดำรงชีพ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ถ้าวันใดวันหนึ่ง
ถ้าวันใดวันหนึ่ง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
พร้อมที่จะรับขันต่อเนื่องไป
พร้อมที่จะรับขันต่อเนื่องไป
จะมาทำพิธี
จะมาทำพิธี
รับขันท่าน
รับขันท่าน
อย่างถูกต้อง
อย่างถูกต้อง
เสียเสียชีวะเสียชีวะเสียชีวะ ขอให้
ขอให้
พิธีกรรมนี้
พิธีกรรมนี้
ละขัน
ละขัน
พักขัน
พักขัน
สำเร็จฤทธิ์ผล
สำเร็จฤทธิ์ผล
ด้วยเทินชีวะเสียชีวะชีวะ
ด้วยเถิด
ข้าพเจ้านะปู่ขุนหารชาญชัยขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขอพักขันขันนี้นะขอพักขันขันนี้ให้หนูใหม่นะให้หนูคนนี้นะเมื่อถึงเวลาแล้วข้าพเจ้าจะนำการนำขันนี้นะมารับช่วงต่อให้ถูกต้องเพื่อให้มนุษย์ท่านนี้มนุษย์คนนี้นะเราเสียไปจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะเชื่อว่าเสียเชื่อว่าการรับขันนะมึงต้องรู้ตัวเองนะว่ามึงสมควรหรือไม่ชีวิตมึงการเป็นอยู่ของมึงมึงพร้อมที่จะรับขันไหมเพราะกฎข้อกำหนดของขันมีมากมายเยอะแยะนะพักขันใบนี้นะพักขันใบนี้เชื่อมายามาเซเชื่อมายา โอ้จบแค่แหละใส่ถุงไปให้เรียบร้อยแล้วก็ก็ได้ใส่ถุงไปให้เรียบร้อย
พี่ตูนใส่ถุง
เออแล้วก็เก็บไว้ที่ไว้ที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้หลังหลังตู้หลังอะไรสูงสูงนั่นแหละใส่ถุงผูกไปนั่นแหละจบแล้วพอเมื่อไหร่พอเมื่อไหร่เดี๋ยว
ค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวท่านเขาจะโดนจิตโดนใจมาเอง